สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงคู่มวยที่แฟนมวยให้ความสนใจที่สุดอีกหนึ่งคู่ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนครับ จะเจอกับวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน 118 ปอนด์เป็นการพบกันในรูปแบบ super fight รายการ RWS วันเสาร์นี้ที่เวทีราชดำเนินนะครับ เป็นการป้องกันแชมป์ 118 ปอนด์เวทีราชดำเนินของขุนศึกเล็กด้วย ถือว่าเป็นคู่ที่แฟนมวยอยากดูเป็นคู่มวยในฝันก็คงไม่มีใครเหมาะสมที่จะเป็นคู่ชกของขุนศึกเล็กเท่าวันชัยน้อยอีกแล้ว เรทเปิดมาขุนศึกเล็ก 5-3 ถือว่าแพงนะ เพราะว่าถ้าดูจากชื่อชั้นกระดูกมวยเนี่ยวันชัยน้อยตัวนี้ไม่ธรรมดา อายุ 23-24 แล้ว คือดังมาก่อนขุนศึกเล็กแน่ๆ แต่มีช่วงหนึ่งที่เขาหายไปแล้วก็เพิ่งกลับมา มาดูฝั่งของผู้ท้าชิงก่อน วันชัยน้อยเนี่ยจากนครพนมอายุ 23-24 ประมาณนี้นะครับ มาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรถือว่าปีนี้ทั้งปีก็ไม่แพ้ใครนะ แต่เหลือเชื่อไม่ได้มีชื่อลุ้นชิงยอดมวย ชนะนั่นทีเดชช้างนครศรีไฟแรกยกเลิกมั้งที่ต่อย4ยก แล้วก็มาชนะหยกคีรีเทียนมวยไทยได้แชมป์118 ปอนด์ช่อง 7 ชนะกุมารดอยเพชรดีอะคาเดมี่ด้วย ล่าสุดชนะเด่นสิทธินายกทวีพงศ์ที่ช่อง 7 โอ้โห เป็นประเภทหนักแรงทุกลูกเตะซ้าย ต่อยซ้ายศอกซ้าย สับขาแรงด้วย คือนิ่งแล้วก็ออกอาวุธหนักทุกลูก นี่คือจุดเด่นวันชัยน้อยนะครับกระดูกแข็งโป๊กอันนั้นไม่ต้องสืบอยู่แล้ว ไฟที่แล้วต่อยกับเด่นเนี่ยเขาบอกร่างกายยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะเท่าที่สัมภาษณ์หลังเกมแต่ไฟนี้เขาบอกเต็มที่เต็มถังดีกว่าไฟที่ต่อยกับเด่น ทางด้านขุนศึกเล็กนะครับเจ้าของแชมป์นะครับ19 ปีจากกระนวนขอนแก่นเพิ่งจะได้รางวัลยอดมวยกกทของปี 67 ไปนะครับรับรางวัลไปเมื่อวานที่ผ่านมา ก็ถือว่าผลงานโดดเด่นนะปีที่ผ่านมาแพ้ไฟหนึ่งนะครับมีชนะแปะยิ้มสอบุญมิลิตชนะกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่น็อกเพชรสยามจอพัทยานะครับไปแพ้ริวกิมาสุดะแล้วก็มาล้างตาชนะริวกิมาสุดะล่าสุดชนะเควินมาติเนสนะครับป้องกันแชมป์118 ของราชดำเนินไว้ได้ จุดเด่นของขุนศึกเล็กเนี่ยเป็นมวยที่มีความเร็วมีความปราดเปรียวอาวุธเยอะต่อยไปได้เรื่อยๆอ่ะเก็บคะแนนเก็บอาวุธบางโต้บางโต้อะไรประมาณเนี้ยแล้วลูกเก่งก็คือลูกเตะก้านคอจุดเด่นก็คือเรื่องของสภาพร่างกายนี่แหละคือชกสม่ำเสมอคือเด็กวัย18อะนะมันกำลังคึกสุดๆอ่ะก็จะได้เปรียบในเรื่องของความเร็วความปราดเปรียวอย่างที่บอกส่วนวันชัยน้อยเนี่ยก็จะได้เรื่องของลูกหนักลูกกระดูกประสบการณ์ที่ผ่านมาวันชัยน้อยยังไม่เคยมาชกที่เวทีราชดำเนินยังไม่เคยชกในรูปแบบที่ให้คะแนนเป็นยกถือว่าเสียเปรียบขุนศึกเล็กนะครับแต่เขาคงจะวางแผนมาแล้วว่าต้องชกยังไงอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าทีมงานเกียรติเพชรทีมงานศิษย์สารวัตรเสือเขาก็คงแบบเต็มที่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นนัด super fight มีแชมป์ราชดำเนินเป็นเดิมพันใครชนะได้เป็นล้านๆเลยสำหรับรางวัลในคู่นี้นะครับอย่างที่บอกครับออกทัศนะหน่อยคู่นี้เนี่ยความเร็วอยู่ที่ขุนศึกเล็กความหนักอยู่ที่วันชัยน้อยคู่นี้เนี่ยรูปเกมเนี่ยต้นๆนะครับขุนศึกเล็กเนี่ยทนอาวุธของวันชัยน้อยได้นะผมว่ายืดเยื้อไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นเกมที่นักมวยที่มีความเร็วกว่าผมว่าจะได้เปรียบแต่ถ้าวันชัยน้อยต้นๆสับขาขุนศึกเล็กออกอาการนะครับโดนหมัดวูบวาบอันนี้ตัวใครตัวมันแต่ถ้าเกิดขุนศึกเล็กยืนระยะได้ผมดูไปปลายดีกว่ายังเชื่อในสภาพร่างกายความสดการที่ได้ชกสม่ำเสมอนะครับความเร็วความปราดเปรียวของขุนศึกเล็กดูว่าระยะยาวเกมยาว ดีกว่าวันชัยน้อย ฉะนั้นออกไปที่ขุนศึกเล็กไปแต่หมัดมวยเป็นไปได้หมดนะฮะอาจจะโดนสับขายางแตกก็เป็นไปได้ ฉะนั้นวันเสาร์นี้ไปติดตามเชียร์กันนะครับรายการ RWS ช่อง Workpoint เวทีราชดำเนินน่าจะเริ่มประมาณ3 ทุ่มไปประมาณนี้แหละสำหรับแฟนมวยที่ดูคลิปนี้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้รักใครเชียร์ใครคอมเมนต์กันเข้ามาครับ